สวัสดีครับ แล้วเราก็มาถึงในงานแล้วนะครับสำหรับงาน Test Drive Next Gen Ford Raptor นะครับอยู่ที่พนัสนิคมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้างานแล้ว ส่วนตัวด้านข้างผมนี่ก็คือ ตัว Next Gen Ranger นะครับตัว Raptor V6 นะครับนั่นเองสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัว Raptor ตัวนี้ก็คือสนาม test นะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะลงไป test ด้านล่างกันนะครับ ว่าสนาม test ของเราอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ สมรรถนะของรถเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาความรู้สึกนะครับ มาเล่าให้กับ ผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Moly, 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 moly.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เต็นท์นะคะ กองอำนวยการ ที่สำหรับคนที่จะทดลองขับที่เขานั่งรอ standby อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมี เคาน์เตอร์อาหารให้นะคะโอ้โห ไปดูกันเลยจ้ะ วิเดินไปได้เหรอคะ อ๋อ เราจะเป็นจุดลับนะคะอันนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นหมวก safe อุปกรณ์ safety นะคะสำหรับเพราะว่าขับรถเนี่ยเราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันระบบ safety ด้วยเพื่อความปลอดภัยเนาะ ค่ะโอ้ อยากได้จังเลย <laughs> อยากได้นะอุ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรอคะ
ได้
อุ้ยมันเปิดไม่ได้
ไปที่
ไปยังไง
รูปด้านหลังได้เลยอันนี้ก็เป็นรูปพัก
อุ้ยไม่กล้าเข้าไป <laughs> ไม่หนูไม่กล้าเข้าไปหนูกลัวเข้าไม่ได้
เขาให้ดึง ทำไม
อ๋อเหรอ อ๋อนี่จะเป็นพื้นที่สำหรับ
อันนี้ถ่ายไว้แล้ว
ฟัง อธิบายเส้นทางเนาะ
ให้ความรู้ นะคะอันนี้เป็นพื้นที่ให้ความรู้นะคะก็จะมีข้างในนี้แอร์เย็นมาก
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมแอร์เย็นมาก
ก็จะมีพวกแก๊ง Raptor อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลยก็คือให้ความรู้แล้วก็อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนใช่ไหมคะ
เขามีเสื้อขายด้วยไหมคะอยากได้เสื้อมากเลย
อันนี้คือไม่ได้ขายใช่ไหมเสื้อขายไหมคะ
อันนี้ลงทะเบียน
แล้วก็รับเสื้อแต่เราไม่ได้มาในนามลงทะเบียนเนาะเราก็ต้อง
เรา walk in <laughs> เราเป็นสาย walk in เข้ามานะคะ
3 ธันวาคุยเลย
ตอนนี้นะคะเราอันนี้จะเป็นจอโปรเจคเตอร์นะคะที่ถ่ายทอดสดเลยอยู่ในสนามนะคะว่า แต่ละคันขับเป็นยังไงนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะนี่ก็คือบรรยากาศในห้องรับรองนะคะ
ที่ไม่นานเพราะว่าเราร้อนใช่ไหมตรงนี้เย็น
ร้อน <laughs> เย็นมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเห็นใครไม่รู้ว่าคุ้นๆหน้ากันเฮ้ย
พี่หมี
เฮ้ยใครเนี่ย
คนนี้นะคะพี่หมีเขาจะเป็น PS นะคะของทาง Ford ชลบุรีท็อปคาร์สาขาบางแสนนะคะ
บางแสน
dealer เดียวกันค่ะนานๆเจอกันทีนึงวันนี้พี่หมี
วันนี้มา test วันนี้มา test
วันนี้พี่หมีได้ ลงทะเบียนทดลองขับด้วยนะคะ
วันนี้มา test เนี่ย
เขามีอะไรให้ด้วยคะ
โอ้โห
อันนี้มีเสื้อให้หนึ่งตัวแล้วก็ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว
โอ้
สองตัวสองตัว
เท่มาก แต่เราลงทะเบียนไม่ทันนะคะเราก็เลยไม่ได้เสื้อ
เสียดายเสียดาย
ขอได้ไหม
ขอใช่ไหมเสียดายนะครับเขาเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนนะครับ
แล้วเดี๋ ยวเรา มารอดูกันอีกทีนึงว่าตอนที่พี่หมีทดลองขับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูเนาะ
ตอนนี้รอเรียกชื่ออยู่คิวที่ 39
ค่ะ 39สี
สีเหลืองตอนนี้ก็
เหลือง สีน้ำเงิน
เลือก
ใช่ไหมคะ
เบอร์ 1 ถึง 10
<laughs>
ตอนนี้กำลังเรียกอยู่กำลังเรียกอยู่นะครับโอเค
เบอร์ 10 และ เบอร์ 10สีเหลืองพี่หมีเบอร์ 39
เดี๋ยวเป็น standby ก่อน เดี๋ยวรอ standby ก่อน
อดใจรอ
อันนี้คือเขารอที่จะ test drive ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือมาลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอ test drive นะคะเขาจะต้อง
ฟังอธิบาย
ไปเอารถตรงนู้นเนาะแล้วก็ลงไป test drive กันนะคะ อันนี้ใกล้ถึงยัง
นะ
ใกล้ถึงยังคะ
ยัง
ยังเนาะ
ของพี่หมีน่าจะได้ช่วงบ่ายๆแดดร้อนๆ
39 ค่ะ อันนี้ค่ะเนี่ยลงทะเบียนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะคะบัตรลงทะเบียน อันนี้ก็คือเขาให้นั่งได้กี่คน สองคน
คนเดียว
ใช่ไหมคนเดียวเหรอ
คนเดียว ค่ะ
คนนั่งข้างไม่มีเหรอ ไม่เหมือนกับตอนนั้นที่เรามา FX4 Max มันจะนั่งได้นะคะ แต่ตอนนี้ Raptor มันน่าจะแรงเขาคงจะไม่ให้นั่ง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ไม่ต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องเอาไปเก็งเลขนะคะ ไม่ต้องเอาไปแบบ
เก่งหวย
พรุ่งนี้แล้วอ่ะ แต่มันน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
Holy, holy, holy moly.
ไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราได้ตัวพี่หมีมานะครับเดี๋ยวพี่หมีแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับนะครับผมหมีหรืออาจารย์หมีนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ด้านฟอร์ดนะครับ เหมือนน้องๆสองคนนะฮะนะฮะ
ครับผมนะครับความรู้สึกในการทดลองขับวันนี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อก่อนอื่นเลยบอกก่อนตอนนี้คือเราอยู่กันที่สนามออฟโรดฟอร์ดนะครับที่พนัส
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้เรามา test ในตัว Next Gen Raptor ทั้ง
แรปเตอร์ครับผม
V ดีเซล V6
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่ดีเซล
เบนซิน V6
เบนซิน V6 แล้วก็ดีเซลเครื่อง bi-turbo นะครับก็ความรู้สึกอ่ะวันนี้โดนแค่คันเดียวนะครับเป็นตัวอะไรวะโดน
ดีเซล bi-turbo ใช่
ดีเซล
ดีเซลไป
เป็นโดนดีเซล
ครับผม
นะครับ
ไปโดนตีมือด้วยใช่ไหม
ยัง โดนตีมือแตกนะครับใส่ผิดโดนตีมือแตกช่วงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วคุณเอกกี้โดนอะไรไปฮะ
ไม่โดนครับผมไม่โดนตีมือครับไม่โดนตีมือ
ไม่โดนนะฮะ สนุกสนามมันได้อรรถรสมันได้รูปแบบในการใช้งานครบ ฟังก์ชัน
ใช่ครับ
ในตัว Raptor
ครับผม
นะครับไม่ว่าฟังก์ชันในเรื่องของ ใหม่ในเรื่องของฟังก์ชัน trail control
ครับผม
นะครับการขึ้นเนินลงเนินเนี่ย
ครับ ใช่
นะครับได้รู้ในการใช้งานเดี๋ยวไปบอกต่อ
ใช่เพราะปกติอยู่ที่โชว์รูมเราไม่ได้ใช้
นะครับ
trail control อยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะฮะไม่มีตังค์ซื้อ
นะฮะ <laughs>
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ
นะครับ
แล้วเป็นไงบ้างเอกกี้คุณขับรุ่นไหนเนี่ย
นะ ผมขับ V6 ครับ
นะฮะเป็น
เบนซินตัวเบนซิน
ไงสนุกไหม
โอ้โหปูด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 เลย
ปูดปูดเลยฮะท้องเสีย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็วันนี้เนาะทางนักขับ นักขับของฟอร์ดมาด้วยนะครับทั้งซันนี่ซูวิทเขาแก้วนะครับแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
แจ็คเลวาดมาด้วยนะครับวันนี้ก็มา
อ่า
โชว์ให้เราดูด้วยรอบเดียวโอ้โห
รอบเดียวนะครับเหินหาวนะครับโชว์สมรรถนะช่วงล่างของตัว
เหมือนหาวเลย
Raptor แล้วเป็นไงครับสำหรับคุณครับยืนนิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไม่จ่ายตังค์นะ
ใช่ เดี๋ยวหลับ ครับผมเดี๋ยวหลับครับ
เป็นไงครับ
วันนี้ผมได้ตัวดีเซลไปนะครับจะถามว่าดีไหม
ดีเซล
ก็ดีครับแต่ในใจลึกๆผมอยากได้เบนซิน
ได้เบนซิน
มากกว่า
นะครับแต่เขาให้ลองแค่รอบเดียวใช่ไหมใช่
นะฮะ ใช่ครับไปลองรอบเดียว
เพราะวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะต่อคิวกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะ
ใช่ครับลูกค้าเยอะมาก
ใช่ครับ
จับจองในตัว Raptor ทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินนะครับวันนี้เขาก็ได้มาลองสมรรถนะที่ยันแบบ
ใช่
ใครๆหาลองยากอะว่าง่ายๆนะครับแต่เสียดายก็ยังเสียดายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ลงทะเบียนมาวันนี้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวฟอร์ดเขามีเรื่อยๆในการจัดงาน
อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับตอนนี้อะไรที่อยากจะถามน้องๆสองคนว่าโหมดไหนในตัว Raptor ที่ชอบ ของเอกกี้ก่อนเอกกี้ก่อน
ถ้าอย่างผมอะยังไงผมก็ไปทางบาฮาอยู่แล้วนะครับผมสายทางนั้นอยู่แล้ว
บาฮา
ใช่แต่เกิดว่าพูดถึงประสบการณ์วันนี้นะครับหนึ่งคืออย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าในเรื่องของ trail control อะปกติเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วที่โชว์รูมนะครับเพราะว่าเนี้ยมันมีทั้งแบบทั้งขึ้นและลงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สนุกดีนะครับ
อ่า อ่า ใช่ใช่
ทางนู้นเลยครับผม
ส่วนตัวผมนะครับ
แล้วเป็นไง
น่าจะเป็น trail control มากกว่า เพราะว่า 1 มันจะมีกล้อง 360 องศานะครับ
อืม
ซึ่งเราขึ้นไปเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยว่าข้างบนมันมีอะไรหรือเปล่า หรือ ข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งเรามองเห็นแต่ท้องฟ้านะครับ
อ่า
ซึ่งกล้อง 360 องศาเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัวผมนะฮะ
ใช่ เหมือนกันเลยของผมก็เหมือนกับน้องๆ2คนเลยก็คือในระบบของ Trail Control นะครับระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่เราเนี่ยขับตัว Raptor เนี่ยแทบไม่ต้องเหยียบคือไม่ว่าง่ายไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
ใช่ครับ
แค่กดไอตัวฟังก์ชัน Trail Control แล้วก็ ล็อกความเร็วไว้มันก็จะขึ้นให้โดยที่เราว่า
ทั้งขึ้นทั้งลงเลย
ไม่ต้องไปแตะคันเร่งไม่ต้องไปทำอะไรกับมันอ่ะดู
ใช่ครับ
ใช่
กล้องอย่างเดียวกล้องรอบคันที่ตัว Ford เขามีมาให้เนาะ
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนลงก็เหมือนกันเราก็แค่ดูลายแค่นั้นง่ายนิดเดียวนะครับ
ครับผม
แต่ก็อย่างว่านะครับโหมดเนี้ยเล่าให้ฟังก็ไม่เชื่อกันมันต้องมาลองเนาะ
ต้องลองครับต้องลอง
ใช่ฮะต้องไปลอง
นะฮะ โอเคแล้วมีโหมดอื่นไหม
ก็ถามว่าจริง ๆ แล้วอ่ะชอบโหมดไหนผมชอบหมดทุกโหมดเลยนะ
ชอบทุกโหมด
ที่ station ที่เขาทำมานะครับ
ใช่
มันดึงสมรรถนะของรถออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้
ใช่ใช่วันนี้ของ Ford ก็จัด station ได้9 station นะ
เหลือเก้า station เลยใช่ครับ
ก็คือสนามค่อนข้างที่ โดยเฉพาะในการทดลองขับใน test drive ตัว Raptor ขึ้นมาเลย
ครับผม
นะครับค่อนข้างที่จะออกแบบมาดีมากนะครับในการรองรับในเรื่องสมรรถนะของตัว Raptor นะครับแล้วก็แอบเห็นในช่วงที่นักแข่งเราไปจัมป์
ครับผม อ่าฮะ
นะครับอันนี้คือมันในบ่งบอกถึงช่วงล่างของ Ford เลย
อ่า
ว่าโอ้ยมันหนึบนะครับมันแน่นว่ากระโดดจัมป์ลงมานี่ยังนิ่งๆเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อัตราเร่งต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าชุด ผู้ชมที่ดูแล้วตอนนี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเสียงตรง V6 ใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้
เวลาเหยียบแล้วปูดปาดปูดปาดเลยนะครับ โอเค
โอเค พี่หมีมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราอยู่ไหมครับ
สำหรับผู้ที่ติดตามนะทางช่องต่างๆของ Network นะครับของน้องๆ2คนแล้วรวมถึงผมด้วยนะครับที่ไม่มีช่องกับเขา <laughs> นะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็ยังสามารถไปพูดคุยไปเลอร์ต่างๆนะครับ ไปดูรถไปให้ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์แนะนำนะครับการใช้งานต่างๆได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศก็ได้ว่าง่ายๆทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับแล้วก็ข่าวสารดีๆจาก Ford นะครับลูกค้าก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับอย่างเช่นเหมือนรายการณวันนี้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ก็เสียดายก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวก็มีนะครับ
ครับ
โอเคงั้นขอบคุณพี่หมีมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หมีโอเค ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นสัมภาษณ์ผู้ที่
จะทำสนาม
จะทำสนามนะครับ ก็คือพี่แอบบี้เนาะนะครับ
อ่า
ว่ามีแรงบันดาลใจในการสร้างสนามยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูครับ
บ๊ายบายครับครับผมครับผมครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ร้อนครับ